สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของน้ำเต้านะครับ น้ำเต้าที่อยู่ขวามือของผมและน้ำเต้าที่อยู่ซ้ายมือของผมเห็นไหมครับ ก็ เป็นน้ำเต้าสายพันธุ์เดียวกันนะครับคือน้ำเต้าเซียนใหญ่ ครับ น้ำเต้าเซียนใหญ่นะ ก็ สำหรับผู้ที่อยากได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะครับก็แอดมาที่ ไลน์ นะครับ หมายเลข ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก นะครับทีนี้ ที่จะมาพูดวันนี้คือ ถ้าให้ เอฟ ซี ดูนะครับคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะบอกว่าฝั่งนี้สวย นะครับฝั่งนี้ไม่สวยเนื่องจากว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่า เขาเรียกว่าผมขออนุญาตเรียกคือจุกของเขานะครับใน step ที่สาม นะครับตัวนี้มันจะชันขึ้นส่วนตัวนี้ จะโค้งงอลง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เอ่อน้ำเต้านี้เป็นน้ำเต้าพันธุ์เดียวกัน น้ำเต้าทางขวามือนี้เป็นน้ำเต้าที่ ทำร้านนะครับมีร้านให้ ส่วนทางซ้ายมือนะครับคือปล่อย ให้น้ำเต้าเดินไปตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ทำร้านให้นะครับ ส่วนร้านเป็นยังไงนะครับก็คือ เอ่อเป็นที่ เขาเรียกว่าร้านที่ทำให้ไอ้เถาของไอ้น้ำเต้านี่เถาขึ้นนั่นแหละ เวลาเขาให้ลูกนะครับเครือ เอ่อของน้ำเต้าที่มีร้านเนี่ย ก็จะหย่อนลูกลงมา ทำให้ลูกของน้ำเต้าเนี่ยชะลูด เนี่ย ชะลูดและมีตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้เมื่อได้อย่างนี้แล้วพอประมาณนะครับเราก็วางน้ำเต้าให้ลงกับพื้นหรือว่ามีอะไรมาดันไว้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำเต้า ไม่คอยาวน้ำเต้าคอยาวเป็นยังไงมาดูครับ นี่คือน้ำเต้าคอยาวความหมายคือว่าอันนี้ เราพอน้ำเต้ามีคอแล้วเราลืมไปรองที่ก้นของน้ำเต้านะครับทำให้เต้าคอยาวขึ้นมาอีกเห็นไหมครับอันนี้ก็คือน้ำเต้ามีร้านนะครับทำให้ดู นี่อันนี้ นะครับเป็นน้ำเต้าไม่มีร้านเห็นไหมครับตรงนี้ จุกขึ้นมาก็มีนะครับคอก็มีสวยงามเหมือนกันขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ตรงนี้โค้งลงเนื่องจากว่าเครือน้ำเต้าเนี่ย มาดึงมาดึงนะครับมาดึงตรงนี้ มาดึงเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำเต้าเนี่ย สวยงามนะครับ ทีนี้เราก็จะ มาสรุป นะครับปลูกน้ำเต้าเซียนเนี่ย ทำร้านหรือไม่ทำร้าน เอฟ ซี คิดว่าตัวไหนสวยก็ทำเลยนะครับ ทำร้านก็ไม่ทำร้านนะครับ บางคนอาจจะเถียงผมว่าถ้าไม่ทำร้านแล้วเราดูแลอย่างดีนี่น้ำเต้าจะสวยไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เต้าไม่มีร้านเห็นไหมที่ผมบอก น้ำเต้ามีร้านลูกเขาก็จะวางอยู่แบบนี้นี่น้ำเต้าไม่มีร้าน เห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะงอ เห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีทำถ้าเราไม่อยากทำร้านนะครับบ่าวนิดมีเทคนิคมาแนะนำไปดูครับ นี่ฮะบางทีเราทำร้านแค่นี้พอนะครับทำแค่นี้พอ นะครับนี่เห็นไหมน้ำเต้าก็จะสวยทรงเขาจะสวย นี่ฮะบ่าวนิดก็ ทำไว้ทุกจุดนะครับทำให้พอ ให้ เครือของน้ำเต้าเนี่ย ไม่ดึงน้ำเต้านะครับเห็นไหมนี่ เนี่ยทำให้น้ำเต้าไม่ดึงน้ำเต้า ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับ เครือน้ำเต้านี่ยังอยากดึงอยู่นี่ฮะยังอยากจะดึงอยู่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม เครือน้ำเต้าเนี่ยจะดึง ทำให้น้ำเต้าออกมาแล้วไม่สวยเห็นไหมครับ ผมทำร้านขึ้นมานี่ฮะทำร้านขึ้นมาให้น้ำเต้าหย่อนลงน้ำหย่อนหย่อนลงพื้นเห็นไหมครับนี่ เพื่อเป็นวิธี น้ำเต้าเราเนี่ยต้องมีการดูแล นะครับเพื่อที่จะให้น้ำเต้าออกมาได้สวยงาม อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ย น้ำเต้าเห็นไหมครับ น้ำเต้า ไม่มีร้าน ทำให้เครือ ดึง เห็นไหมครับทำให้น้ำเครือดึงเนี่ยอย่างที่ผมทำในเครือมันจะดึง น้ำเต้า ทำให้น้ำเต้าออกมา ปลายของเราจะชี้ลง นะครับอย่างนี้ ถือว่า ไม่สวยนะครับ รูปทรงสวยแต่ถือว่าน้ำเต้านี่ ออกรูปทรงนี้ไม่สวยนะครับ ส่วนน้ำเต้าที่สวยก็คือน้ำเต้าที่อยู่ในร้าน ไปพูดอย่างนี้กันแล้วกันนะครับผม นี่ครับนี่ ก็เก็บน้ำเต้าประมาณนี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเทียบให้ดูว่าน้ำเต้าทำร้านกับเต้าทำร้านความสวยแตกต่างกันนะครับสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่า ให้ผลผลิตต่างกันเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ถามใจตัวเองดูนะครับว่าเราจะทำแบบมีร้านหรือไม่มีร้าน สำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ